สวัสดีครับ ก็พามาดูต่อสำหรับการสร้างบ้านหลังนี้ของผมนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็จะเป็นการปิดนะครับ ในส่วนของช่องว่างรอบบ้านทั้งหมดเลย รวมถึงการติดตั้งประตูและหน้าต่างทั้งหมดในบ้านด้วยนะครับ ของตัวบ้านทั้งหมดนะ ซึ่งวันนี้ก็จะพามาดูขั้นตอนวิธีการรวมถึงเหตุผลนะครับที่ผมทำไมไม่ทำ ประตูหน้าต่างด้วยตัวเองนะครับ ต้องบอกว่าในงานนี้ผมสั่งสำเร็จมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพามารีวิวด้วยว่าประตูหน้าต่างที่ผมสั่งสำเร็จมาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แต่ละอย่างแล้วก็ราคาต่างๆเนี่ยราคาเท่าไหร่ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะทำนะครับ นั่นก็คือการปิดช่องใต้ตัวบ้านทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าใต้ถุนบ้านของเราโดยรอบเลยนะครับ วิธีการที่ผมจะใช้ก็จะเป็นวิธีการแบบ DIY ทำง่ายๆใช้เองนะครับ ผมจะขุดเป็นหลุมนะครับ ตามตำแหน่งของตัว ขอบโครงสร้างของตัวบ้านเราเลยนะครับ ตรงนี้จะขุดลึกไปสักประมาณ 30 เซนนะครับ เพราะตรงนี้เราจะตั้งเป็นเสาเหล็กขึ้นมาเพื่อใช้ในการติดตั้งตัวแผ่นไม้ฝา โดยเสาเหล็กตัวนี้จะไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากนะครับ จะเป็นเสาเหล็กที่เราทำขึ้นมาเพื่อใช้ในการติดตั้งไม้ฝาเท่านั้นนะครับ ผมก็จะขุดระหว่างแนวเสาของตัวเสาปูนที่เราได้ทำไว้เลยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งถ้าแนะนำนะครับ ถ้าท่านใดจะทำเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ความถี่ของตัวแนวเสาหรือว่าหลุมที่เราขุดเนี่ย ยิ่งถี่เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะมันจะทำให้ตัวไม้ฝาที่เราเอาไปติดตั้งเนี่ย มันจะยึดติดได้แข็งแรง มากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเราขุดหลุมได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะหาแนวเพื่อทำการยึดตัว เสาเหล็กนะครับ ที่เราจะติดตั้งเข้าไปเนี่ย ตามตำแหน่งหลุมที่เราได้ขุดไว้นะครับ กับตัวโครงสร้างของพื้นบ้านของเราเลย ที่เป็นโครงเหล็กนะครับ ลงมา ทางด้านล่างของหลุมทั้งหมดเลยครับ แล้วบริเวณที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ ที่เป็นเสาอยู่ด้านล่างในหลุมเนี่ย ตรงนี้ผมก็จะมีการเชื่อมตัวเหล็กเส้นเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่ม การยึดเกาะระหว่างตัว เนื้อปูนที่เราจะเทลงไปในหลุมกับตัวแท่งเหล็กของเรานะครับ เนี่ยจะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ จากนั้นผมก็จะไปผสมปูนนะครับ เป็นปูนคอนกรีตทั่วไปนะครับ แล้วก็เทลงไปให้เต็มหลุมเลย ทุกต้นเลยนะครับ ก็จะทำใช้วิธีการแบบนี้ ต้องบอกว่าเหตุผลจริงๆนะที่ผมจะปิดตัว ใต้บ้านเนี่ยก็คือ1เรื่องของความสวยงามครับผมคิดว่าถ้าเราปิดนะครับด้วยตัวไม้ฝาหรือว่าปิดช่องด้านใต้ไปเลยเนี่ยมันจะดูสวยงามกว่า อีกหนึ่งเรื่องก็คือป้องกันนะครับในส่วนของสัตว์ต่างๆไม่ให้เข้าไปใต้ถุนบ้านนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมก็เลยตัดสินใจที่จะปิด ช่องใต้ตัวบ้านโดยรอบทั้งหมดนะครับ แต่ว่าผมก็จะไม่ได้แบบปิดแบบ 100% นะครับ แต่ผมจะมีการทำเป็นช่องว่างไว้นะครับ สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็ให้ลมเนี่ยหรือว่าอากาศมันระบายออกมาได้นะครับ หลังจากที่ผมเทปูนนะครับที่หลุมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมก็ไปซื้อเป็นไม้ฝามาเลยครับ เป็นอันนี้เป็นไม้ฝาหน้า6นะครับยาวอยู่4เมตร1แผ่นก็ประมาณ76บาทนะครับผมซื้อมาประมาณ20แผ่น อุปกรณ์ที่เราจะติดตั้งก็จะมีไขควงกระแทกนะครับค้อนแล้วก็ตัวตะปูคอนกรีตนะต้องใช้ด้วยเพราะว่าเรามีแนวเสาที่เป็นเสาปูนอยู่นะครับเราจะยึดตัวไม้ฝากับเสาปูนด้วยนะครับในงานนี้แล้วก็จะเป็นสกรูปลายสว่าน แบบมีปีกนะครับตัวนี้เพราะว่าตรงนี้เราจะยึดกับตัวโครงเหล็ก จากนั้นเราก็ตัดไม้ฝานะครับ ให้ได้ตามขนาดความยาวแล้วก็ยึดนะครับตัวไม้ฝาเข้าไปที่โครงเหล็กแล้วก็ตัวเสาปูนของเราเลยนะครับในส่วนของเสาปูนเนี่ยก็จะใช้เป็นตะปูคอนกรีตในการยึดส่วนถ้าเป็น โครงเหล็กนะครับเราก็จะใช้เป็นสกรูปลายสว่าน มีปีกนะครับ ตัวสั้นนะประมาณยาวไม่ถึง1นิ้วนะครับแล้วก็ไล่ยิงไม้ฝายึดติดตามช่องว่างต่างๆไปได้เลยนะครับก็การติดตั้งก็จะไม่ยากนะครับแล้วก็จะเห็นว่าการติดตั้งไม้ฝาในส่วนของโซนนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มีการซ้อนแผ่นกันด้วยนะครับผมจะติดตั้งแบบชนแผ่นกันเลย เพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่เป็นส่วนของผนังบ้านนะครับมันเป็นส่วนของด้านล่างอยู่แล้วนะครับผมก็เลยเลือกใช้วิธีการ ติดตั้งแบบต่อชนกันนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับแต่ก็จะเห็นว่าทางด้านล่างสุดที่ติดกับพื้นดินเนี่ยอาจจะมีช่องว่างเล็กๆอยู่บ้างนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวหลังจากที่ เราทำอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะมีการมาปรับ พื้นที่นะครับโดยการเทปูนรอบบ้านอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิดช่องว่างต่างๆด้วยนะครับตรงนี้ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยว สุดท้ายเรามาปรับปรุงอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนถัดมานะผมมีการเว้นช่องไว้นะครับทั้งสองฝั่งเลยซึ่งช่องนี้ผมจะทำเป็นช่องประตูสามารถเปิดปิดได้นะครับรวมถึงเป็นช่องที่สามารถระบายอากาศด้านใต้ตัวบ้านเนี่ยออกมาได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ใช้วิธีการนะครับเอาตัวไม้นะครับมาตัดเพื่อที่จะทำเป็นวงกบขึ้นมาใช้เอง โดยผมจะตัดไม้นะครับให้ได้ความกว้างความยาวตามขนาดของช่องว่างเลยนะครับแล้วก็ตัดหัวท้ายเขาเนี่ยให้ ได้ 45 องศาเราจะมาประกอบกันนะครับ ให้ได้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามขนาดของช่องว่าง ของตัว ที่เราจะทำเป็นประตูเปิดปิดด้านใต้ของตัวบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ทำเป็นวงกบแบบ DIY ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวลักษณะของวงกบหรือว่าในส่วนของตัวบังใบต่างๆเนี่ยผมก็ทำขึ้นมาแบบง่ายๆเลยนะครับแล้วก็สามารถเอาไปติดตั้งในช่องว่างได้ ถัดมานะครับเราก็จะมาทำเป็นลักษณะของประตูหรือว่าเป็น บานเกล็ดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ใช้ในการเปิดปิดได้ด้วยแล้วก็ให้อากาศเนี่ย มันสามารถระบายออกมาได้ด้วยนะครับอันนี้ผมก็ใช้เศษไม้เหมือนเดิมที่เป็นเศษไม้เก่าๆในบ้านนะครับเอามาตัดแล้วก็เอามาทำเป็น ลักษณะบานเกล็ดขึ้นมานะครับ ในส่วนของบานเกล็ดเนี่ยผมก็ตัดไม้นะนี่เป็นไม้สน ตัดออกมาให้หนาอยู่ประมาณสัก8มิลลิเมตรนะครับเกือบ1เซนนะแล้วก็มาตัดให้ได้ขนาด ที่จะสามารถใส่เข้าไปในช่อง ได้นะครับแล้วก็จำนวนเนี่ยก็ให้พอดีกับความกว้างของช่องนะครับ วิธีการทำบานเกล็ดของผมก็จะใช้วิธีการ โดยการขีดเส้นตามความกว้างของตัวแผ่นไม้แต่ละแผ่นแล้วก็จะตอกตะปูเข้าไปตามเส้นเลยนะครับตรงนี้ เพื่อว่าตะปูตัวนี้จะเป็นตัวช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเอียงแผ่นไม้ ได้ง่ายนะครับแล้วก็ขนาดหรือว่าการเอียงเนี่ยของแผ่นไม้แต่ละแผ่นเนี่ยมันก็จะเท่ากันด้วย ซึ่งก็จะเห็นว่านะวิธีการที่ผมใช้เป็นวิธีการที่ เน้นทำใช้เองนะครับจะเป็นวิธีการง่ายๆอย่างวิธีการยึดตัวแผ่นไม้เข้าด้วยกันเนี่ยผมก็ใช้เป็นเครื่องยิงตะปูนะครับยิงยึดเข้าไปเลยแต่ถ้าท่านใดต้องการความแน่นมากกว่านี้นะครับหรือว่าแบบ ต้องการมาตรฐานกว่านี้อาจจะต้องใช้วิธีการเจาะไม้เพื่อใช้เป็นระบบล็อกกันนะครับหรือว่าจะใช้เป็นกาวอะไรต่างๆเนี่ยช่วยด้วยนะครับแต่ของผมเนี่ยเท่านี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ถัดมานะผมก็เอาตัวบานเกล็ดตัวนี้นะครับที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเอาไปทาสีแล้วก็ด้านหลังเนี่ยผมก็ติดเป็นลักษณะของมุ้งลวดเข้าไปด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้พวกแมลงหรือว่าสัตว์อะไรเนี่ยเข้าไปได้นะแต่ยังสามารถที่จะให้ลมหรือว่า อากาศเนี่ยระบายออกมาจากประตูช่องนี้ได้ด้วยนะครับอีกอย่างเราสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับเช่นเราต้องการที่จะเข้าไปนะครับฉีดยาฆ่าปลวกต่างๆหรือว่าเข้าไปดู ในส่วนของ โครงสร้างด้านใต้นะครับหรือว่าเข้าไปซ่อมแซมอะไรต่างๆนะครับรวมถึงตรงนี้เราสามารถที่จะเก็บอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆด้านใต้ตัวบ้านได้ด้วยนะครับ หลังจากที่ผมทำตรงนี้เสร็จนะผมก็ได้ความคิดหรือว่าตัดสินใจได้เลยนะครับว่าผมจะไม่ทำประตู หน้าต่างด้วยตัวเองนะเพราะว่ามันเสียเวลาอย่างมากเลยนะครับผมก็เลยใช้วิธีการว่าจะไปสั่งสำเร็จนะครับโดยการจะใช้เป็นประตูอลูมิเนียมนะครับอย่างที่ผมเคยทำกับบ้านหลังก่อนเลยนะครับผมก็เริ่มจากการวัดขนาดของตัวประตูหน้าต่างต่างๆนะครับแล้วก็กำหนดว่าผมเนี่ยจะเอาเป็นแบบประตูเลื่อนหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นประตูเปิดปิดอย่างไรนะครับอันนี้ผมก็กำหนดขนาดแล้วก็ไปสั่ง
นี่เหรอพี่ แล้วแต่ได้เลยพี่แล้วพี่จะถอยไปงุ้นใกล้ๆก็ได้
ที่ร้านเข้ามาเลยนะครับ หลังจากสั่งไปเนี่ยก็ประมาณ3วันทางร้านเนี่ยเขาก็ ทำตามแบบที่ผมต้องการมาติดตั้งให้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างแต่ละบานนะครับตามความกว้างความยาวรวมถึงหน้าต่าง ที่เป็น ตรงห้องนอนตรงนี้เนี่ยผมทำเป็นแบบเปิดปิด3บานด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูรีวิว ประตู หน้าต่างต่างๆที่ผมสั่งมาทั้งหมดนะครับว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการติดตั้งไม้ฝารอบตัวบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองไปดูรีวิวพร้อมๆกันแล้วก็สรุปค่าใช้จ่ายตอนท้ายคลิปด้วยนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยผมใช้งบประมาณไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ลองไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพามารีวิวนะครับเป็นตัวประตูแล้วก็หน้าต่างที่ผมเพิ่งติดไปนะต้องบอกว่าอันเนี้ยผมตัดสินใจคือสั่งสำเร็จมาเลยนะครับเพราะผมคิดดูแล้วนะถ้าผมทำเองเนี่ยเสียทั้งค่าวัสดุนะ ก็ผมว่าดูแล้วน่าจะหลักหมื่นนะครับค่าวัสดุรวมถึง เวลาที่เราต้องทำด้วยนะครับผมว่าเกิน10วันอย่างแน่นอนถ้าจะทำเองนะทำแบบเป็นแบบที่ผมคิดไว้ตอนแรกจะทำเป็นแบบโครงไม้นะครับแล้วทำเป็นประตูไม้อะไรแบบนี้ซึ่งผมคิดว่าการที่เราสั่งสำเร็จเนี่ยมันน่าจะ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการทำประตูหน้าต่างนะครับก็คือวิธีการก็คือง่ายเลยผมแค่วัดขนาดความกว้างความสูงนะครับของแต่ละตัวแต่ละช่องไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างเราก็บอกเขาต้องการเป็นบานเลื่อนหรือว่าเป็นบานกระทุ้งเปิดปิดอะไรอย่างไงเนี่ยเขาทำให้ได้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวพามารีวิวว่าประตูที่ผมได้มาเนี่ยเป็นลักษณะอย่างไรบ้างนะ ต้องบอกว่าตอนนี้ก็เกือบ6 โมงเย็นแล้วเพราะเขาเพิ่งติดเสร็จนะครับ ใช้เวลา สั่งไปก็คือประมาณสัก3วันนะหลังจากที่ผมบอกขนาดเขาไปเขาก็ทำมาให้ ใช้เวลา3วันแล้วก็มาติด1วันก็เสร็จเลยนะครับมาดูตัวแรกก็บานนี้นะครับบานเป็นบานประตู หน้าบ้านนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนแบบเลื่อน2ฝั่งนะครับก็คือสามารถเปิดเลื่อนเปิดแบบนี้ได้เลยหรือจะเปิดจากฝั่งนู้นก็ได้นะครับ เป็นบานเลื่อนทั่วๆไปเลยนะครับนี่ลักษณะแบบนี้ซึ่งประตูของผมเนี่ยจะมีความกว้างอยู่ประมาณ1.80 เมตรนะ นี่ครับประตูบานเนี้ย กว้างอยู่ประมาณสัก1.80 เมตรแล้วก็สูงอยู่ที่2เมตรนะครับมันก็จะได้ความกว้าง ข้างหนึ่งเนี่ยเวลาเราเปิดก็สักประมาณ90นะครับ90เซน นี่นะครับ ส่วนเข้ามานะครับด้านในก็จะมี หน้าต่าง1บาน2บานแล้วก็3บานนี้เป็นบานเลื่อนทั้งหมดเลยนะครับผมสั่งเป็นบานเลื่อนทั้งหมดเลย นี่นะครับบานเลื่อน ก็พามารีวิวเป็นคร่าวๆแล้วกันนะเพราะว่าเผื่อว่าท่านใดจะทำบ้านนะผมบอกว่าการสั่งเป็นประตูอลูมิเนียมสำเร็จเนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ นี่ครับเป็นบานเลื่อนทั้งหมดครับตัวนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนด้วย นี่ตรงนู้นก็บานเลื่อนนะครับทีนี้จะมีบานนี้นะครับเพราะว่าตรงเนี้ย ผมต้องการทำเป็นห้องนอนนะครับเดี๋ยวผมจะกั้นประมาณตรงเนี้ยกั้นแล้วห้องนี้จะเป็นห้องนอนส่วนห้องฝั่งนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นใช่ไหมครับห้องนอนเนี่ยผมสั่งเป็นบานเปิดนะ เปิดลักษณะแบบนี้นะครับ3บานคู่กัน นี่จะเปิดแบบนี้ได้ นี่นะครับเห็นไหม เปิดลักษณะนี้เพื่อให้ลมมันเข้ามาได้นะครับเนี่ยจะลักษณะ3บานแบบนี้ นี่นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าบานอะไรนะ เป็นบานแบบบานเปิดนี่แหละนะเราซอยให้มันเป็น3บานนะครับจากความกว้างตรงนี้น่าสักประมาณ1.50 เมตรแล้วก็ซอยให้มัน เป็น3บานเท่าๆกัน ก็จะได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆอีกนิดนึงนะครับผม นี่นะครับด้านข้าง ก็งานถัดไปของผมเนี่ยก็จะเป็นการทำ ผนังด้านนอกนะครับทั้งหมดเลยหลังจากผมติดตั้งประตูหน้าต่างเสร็จแล้วเนี่ยทีนี้ผมสามารถที่จะติดตั้งตัวผนังนะครับรอบบ้านได้ทั้งหมดแล้วนะเพราะว่าเรามี วงกบประตูหน้าต่างแล้วนะครับ สรุปนะครับงบประมาณสำหรับ ตอนนี้นะครับผมก็จะมีงบประมาณสำหรับการปิด ช่องใต้ตัวบ้านด้วยนะครับ รอบบ้านเนี่ยผมใช้งบประมาณไปไม่ถึง 2,000 นะครับสำหรับรอบตัวบ้านเพราะว่าผมใช้เหล็กเก่าด้วยแล้วก็ใช้แค่ไม้ฝาแผ่นละประมาณ76 บาทใช้ไปประมาณสัก15 แผ่นได้นะครับแล้วก็ตัวชุดประตูหน้าต่างนะครับสรุปเลยก็คือทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่ามีทั้งหมด1 2 3 4 5นะครับรวมชุดนี้ด้วยนะชุดนี้น่าจะแพงสุดนะเพราะมันเปิดปิด3บานเลยนะครับก็รวมแล้วอยู่ที่ 25,000 บาทรวมกับที่ปิดตัวนี้ด้วยอีกประมาณ 2,000 นะครับสำหรับEP นี้หรือว่าตอนนี้หมดงบไปประมาณ 27,000 แล้วกันนะครับประมาณ 27,000 แล้วก็รวมนะครับการสร้างบ้านตั้งแต่ต้นจนถึงณปัจจุบันนะครับ ที่ได้ลักษณะแบบนี้มาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 110,000 กว่าแล้วนะครับ นี่ครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะแล้วที่ผมคิดไว้แล้วก็ตั้งงบไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยที่ผมบอกไปนะ 150,000นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะพอนะครับเพราะว่ายังเหลือการทำผนังภายนอกภายในอีกนะครับการตกแต่งทำฝ้าเดินระบบไฟต่างๆกั้นห้องนะครับ อะไรต่างๆอีกนะครับผมคิดว่า 150,000ไม่น่าจะพอนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า บ้านลักษณะแบบนี้ทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะจบงบที่เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบการ รีวิวนะครับตัวบ้านและการทำบ้านหลังนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับตอนนี้แล้วก็ตอนถัดไปเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการทำผนังรอบบ้านนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้ผนังอะไร เพื่อเป็นแนวทางเผื่อว่าท่านใดกำลังอยากจะสร้างบ้านด้วยตัวเองอยู่นะครับผม เอาไปเป็นแนวทางไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ